มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วิธีเช็คสถานะการโอนเงิน วิธีเช็คสถานะโอนเงิน พัฒนาคุณภาพข้าว เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะคะ เพจเพื่อเศรษฐกิจไทยได้โพสต์ข้อความระบุว่า เช็คสถานะการโอนเงิน พัฒนาคุณภาพข้าวรายละ 500 รอบที่ 2 หลังจากผ่านที่ประชุมครม.แล้ว ณ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 และบอร์ดบริหารธกส.ได้หารือเรื่องงบประมาณและการโอนจนแล้วเสร็จ เริ่มโอนวันนี้และทยอยไปเรื่อยๆ โดยเช็คเงินเข้าได้ 4 ช่องทางดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เช็คสถานะโอนเงินได้ที่ลิงก์ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ เมื่อเข้าไปที่ลิงก์แล้วใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนกดค้นหาค่ะ 2. เช็คจากบัตร ATM 3. ปรับสมุดเงินฝากที่ธนาคาร 4. กดสมัครเช็คเงินเข้าออกผ่านไลน์ของธกส.ฟรีนะคะ โดยกดแอดเพื่อนใช้ ID @baccfamily หากตรวจจากลิงก์ไม่ได้นะคะ ลองตรวจสอบด้วยวิธีอื่นดูค่ะ ถ้าเงินเข้าแล้วสถานะจะขึ้นโอนเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอขอบคุณพืชเศรษฐกิจไทยและขอขอบคุณมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ